เมื่อไม่รู้จะอ่านอะไร เล่ม2 งานที่แท้จริง การฝึกใจให้หยุดนิ่งเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่สำหรับทุกชีวิต และเป็นงานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะขจัดความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของสรรพชีวิตให้หมดสิ้นไปได้ และเป็นวิธีเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย 5 กรกฎาคม พศ 2541 2. สิ่งที่เป็นสาระกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะแสวงหาสิ่งที่ไร้สาระ ซึ่งไม่สามารถนำติดตัวไปเป็นประโยชน์ในภพเบื้องหน้า แต่สิ่งที่เป็นสาระของชีวิตที่นำติดตัวไปได้ กลับไม่ให้ความสำคัญ ทั้งนี้เนื่องจากความรู้ยังไม่สมบูรณ์ แม้บางคนรู้แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาจะต้องให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรมให้มากๆ เพราะสิ่งนี้คือสาระที่แท้จริงของชีวิตที่จะทำให้เราได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่จริงภายใน การปฏิบัติธรรมคือกรณียกิจที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้บรรลุเป้าหมายของชีวิต เป็นงานที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเอง และแผนผังชีวิตของเรา ดังนั้นการปฏิบัติธรรมเราควรทำทุกวันอย่าให้ขาด และทำควบคู่กันไปกับการทำมาหากิน หรือในภารกิจต่างๆ ให้ภารกิจกับจิตใจไปด้วยกัน เศรษฐกิจต้องคู่ไปกับจิตใจ เราแสวงหาทรัพย์มาเพื่อเอาไว้หล่อเลี้ยงสังขารและนำมาสร้างบารมี เราจะต้องรู้จักหลักของชีวิต และทำความเข้าใจว่า อะไรคือภารกิจหลัก อะไรคือภารกิจรอง ภารกิจหลักคือการปฏิบัติธรรม นอกนั้นคือภารกิจรอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับภารกิจหลักให้มากๆ เพราะสิ่งนี้คือกรณียกิจที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเรา 6 พฤษภาคม พศ 2544 3. ถามหาความสุข ประโยชน์อย่างน้อยที่สุดของการฝึกใจให้หยุดนิ่ง คือทำให้เราได้เข้าถึงความสุขในปัจจุบันทันใด ซึ่งจะเป็นความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีในที่ไหน นอกจากทำใจให้หยุดนิ่งเท่านั้น 29 มกราคม พศ 2549 4. ความสุขอยู่หนใด เหตุที่ชาวโลกทั้งหลายมีความทุกข์ เพราะว่ามีความทะยานอยาก และไม่รู้ว่าแก่นสารของชีวิตคืออะไร อะไรคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง และจะเข้าถึงได้อย่างไร ทั้งที่ต่างก็แสวงหาความสุข หรือสิ่งที่จะมาเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริง แต่ไม่รู้ว่าความสุขนั้นอยู่ที่ไหน มีลักษณะเป็นอย่างไร และอะไรจะเป็นตัวเชื่อม เมื่อไม่เข้าใจไม่รู้จัก ก็ทำไปตามที่ได้ยินได้ฟังมา หรือเข้าใจเอาเองตามรสนิยม ถ้าเข้าใจว่าสิ่งที่จะเชื่อมให้ถึงความสุขได้คือทรัพย์ ก็จะแสวงหาทรัพย์ ถ้าเข้าใจว่าความสุขอยู่ที่การดื่มน้ำเมา ก็จะไปดื่มน้ำเมา ถ้าเข้าใจว่าอยู่ที่การพนัน ก็จะไปเล่นการพนัน หรือความสุขอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เข้าใจอย่างไรก็จะไปทำอย่างนั้น แต่พอไปถึงก็ไม่พบ เมื่อไม่พบก็เบื่อหน่าย แล้วก็แสวงหากันใหม่ เหมือนนกที่กระโดดจากกิ่งไม้นี้ไปสู่กิ่งไม้โน้นเรื่อยไป แท้ที่จริง ความสุขที่แสวงหานั้นอยู่ในตัว ไม่ใช่เป็นของใกล้ตัว แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของทุกๆคน 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2549 5. สุขใจเพราะมีธรรม ไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจ เพราะมีธรรม ไม่ใช่มีเธอ ธรรมะมีอยู่แล้วในตัวของทุกคน แต่การเข้าถึงธรรมภายใน ต้องทำให้เป็นด้วยวิธีที่ง่าย ตรง ลัด ประหยัดสุด ประโยชน์สูง คือทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คือทำใจให้หยุดนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ ทำอย่างง่ายๆ ทำเพลินๆ ทุกคนมีธรรมะอยู่ภายในตัวอยู่แล้ว ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข แต่ถ้ายังเข้าไม่ถึง สิ่งนี้แม้นมีอยู่ก็เหมือนไม่มี ถ้าเราไปแสวงหาความสุขที่นอกเหนือจากนี้ ก็จะไม่มีวันพบ เพราะภายนอกไม่มีความสุขที่แท้จริง มัวไปหาในสิ่งที่ไม่มี มันก็ไม่เจอ เพราะความสุขอยู่ภายในตัว 27 มิถุนา พ.ศ. 2551 6. หยุดใจได้เข้าถึงบรมสุข เราเป็นผู้มีบุญมาก ได้เกิดอยู่ในบุญเขต ในดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ก็ต้องเดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการประพฤติอยู่ในทำนองคลองธรรม และหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพราะเป็นกิจที่ต้องทำเพื่อการดับทุกข์และให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เราจะมีความสุขด้วยตัวของตัวเอง เป็นสุขอย่างยิ่งที่ไม่มีสุขใดเทียบได้ ไม่ว่าจะเป็นสุขจากการได้เห็นของสวยๆ งามๆ ได้ฟังเสียงที่ไพเราะนุ่มนวล ได้รับการยกย่อง ชื่นชม สรรเสริญ หรือสุขจากการได้ดมกลิ่นหอมๆ แล้วชื่นอกชื่นใจ ได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อยๆ แต่ก็ยังสู้ความสุขภายในไม่ได้ หรือได้สัมผัสที่นุ่มนวลทำให้เพลิดเพลินในระบบประสาทและกล้ามเนื้อ สุขสัมผัสนั้นก็สู้ความสุขที่แท้จริงภายในไม่ได้เลย หรือเพลินในการนึกคิด ฟุ้งฝัน ในเรื่องรูปเสียง กลิ่น รส สัมผัสต่างๆ ก็นำมาเทียบกับความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไม่ได้เลย เพราะเป็นบรมสุข คือสุขอย่างยิ่ง สุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เลย จะเข้าถึงได้ต้องอาศัยใจหยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น 7. เมื่อใจเริ่มละเอียด เมื่อเราปฏิบัติธรรมจนใจเราละเอียดถูกส่วน นิ่งแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะอัศจรรย์ใจเพิ่มขึ้นทุกครั้ง เพราะใจจะเปลี่ยนสภาวะจากหยาบไปสู่สภาวะที่ละเอียดกว่า จากไม่บริสุทธิ์ไปสู่ความบริสุทธิ์ จากบริสุทธิ์น้อยไปสู่บริสุทธิ์มาก เราจะเห็นเส้นทางแผนผังชีวิตของเรา ซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิม คือเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรมของชีวิตภายใน ซึ่งรวมอยู่ในกลางกาย เราจะเห็นไปตามลำดับ โดยมีดวงธรรมเป็นจุดเริ่มต้น อยู่รวมกันในที่เดียว แต่ว่าเป็นคนละอย่าง เหมือนตา หู จมูก ปาก รวมอยู่บนใบหน้า แต่เรียกคนละอย่าง เพราะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน จากดวงธรรมภายในก็เห็นกายภายในไปตามลำดับ ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคต ดังพุทธดำรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต 1 เมษายน พ.ศ. 2544 8. คุณของพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยมีคุณอย่างไม่มีประมาณ เป็นสรณะอันเกษม ไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า เข้าถึงได้จะมีความสุขในปัจจุบัน จะรู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น เมื่อถึงคราวละโลกก็จะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สามารถปิดอบายไปสวรรค์ มีความสุขในปัจจุบันทันที 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2547 9. อานุภาพพระรัตนตรัยภายใน ตราบใดใจยังไม่หยุดนิ่ง ยังเข้าไม่ถึงพระรัตนตรัยในตัว เราก็จะไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เมื่อนั้นจิตก็จะไม่บริสุทธิ์ และไม่อาจหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ เพราะว่าความบริสุทธิ์ยังไม่เต็มที่ พลังบุญในตัวจึงยังไม่มาก แต่ถ้าหากใจหยุดนิ่งได้ เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้ พลังบุญบารมีของเราจะกลั่นกล้า เมื่อนั้นธรรมจักษุและญาณทัศนะจะบังเกิดขึ้น เราก็จะได้รู้เห็นเรื่องราวไปตามความเป็นจริง แล้วพลังบุญก็จะไปขจัดบาป ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลาย กระทั่งดับทุกข์ได้ ได้เข้าถึงบรมสุขอันไม่มีประมาณ ดังนั้นการที่เราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติก็เพื่อการนี้ 29 มกราคม พ.ศ. 2549 10. พระรัตนตรัยภายใน พระรัตนตรัยภายใน คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ พุทธรัตนะ คือพระธรรมกายเกตุดอกบัวตูม ใสเป็นเพชร ใสเป็นแก้ว ใสเกินใส ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ กายธรรมนี้แหละเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว เพราะมีธรรมจักษุและญาณทัศนะที่ทำให้เกิดปัญญา วิชชา และแสงสว่าง ทำให้รอบรู้ในสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย และในกลางพระธรรมกายก็มีคลังแห่งความรู้ คือธรรมรัตนะ ในกลางคลังแห่งความรู้นั้น ก็มีสังฆรัตนะ เป็นกายละเอียดของพระธรรมกาย ซ้อนอยู่ในธรรมรัตนะ สังฆรัตนะทำหน้าที่ธงรักษาธรรมรัตนะเอาไว้ สามอย่างนี้รวมอยู่เป็นจุดเดียว แต่เรียกชื่อกันคนละอย่าง ไม่อาจแยกจากกันได้ เหมือนอวัยวะในร่างกายของเราทำหน้าที่คนละอย่างกัน แต่แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนอุปกรณ์ของรถ เรียกชื่อกันคนละอย่าง แต่รวมกันเป็นรถ แล้วสามารถขับเคลื่อนไปได้ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะก็เช่นเดียวกัน รวมกันแล้วเรียกว่าพระรัตนตรัย สามารถที่จะขับเคลื่อนให้เราหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารไปได้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสาม ในกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไปสู่อายตนะนิพพานได้ 6 เมษา พ.ศ. 2551 มรรคผลนิพพานอยู่ในตัว มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ในตัวของเรา และของมนุษย์ทุกคนในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายตนะนิพพานได้ ก็เพราะบรรลุมรรคผลนิพพานในตัวท่าน โดยเมื่อท่านปล่อยวางในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว ท่านก็นำใจกลับเข้ามาสู่ภายในกายของท่าน เมื่อใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดังกล่าว ใจก็จะกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นต้นทางที่จะนำไปสู่พระนิพพาน 20 เมษา พ.ศ. 2551 มรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องพ้นสมัย แต่อยู่ในสมัยตลอด เพราะเป็นอกาลิโก คือไม่จำกัดกาลเวลา เพราะมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน หยุดนิ่งเมื่อไหร่ก็เข้าถึงเมื่อนั้น ถ้าไม่หยุดนิ่งก็เข้าไม่ถึง 29 มกราคม พ.ศ. 2549 13 เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เลิกอยาก ลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป ตามศีล สมาธิ ปัญญา หยุดนิ่งอยู่ภายในอย่างเดียว ก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ เราเกิดกันมาแต่ละภพแต่ละชาติ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน มุ่งที่จะเข้าถึงกายธรรมอรหัตผลให้ได้ เพราะฉะนั้นเกิดแต่ละชาติมีวัตถุประสงค์อย่างนี้ ถ้ามาเกิดในยุคที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็สร้างบารมีไปตามกำลังแห่งดวงปัญญาของเรา สงเคราะห์โลกบ้าง ออกบวชเป็นฤาษีดาบสนักพรตสิกขาบ้าง จนกว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น และได้ศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา นั่นแหละเราจึงจะเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างไปตามความเป็นจริง 29 มกราคม พ.ศ.
9 14. มัชฌิมาปฏิปทา จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิต ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารได้นั้น คือเราต้องตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้ใจเราหยุดนิ่ง กระทั่งเข้าถึงแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ภายใน ใจหยุดเป็นตัวสำเร็จ และเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราบริสุทธิ์ เราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ตามที่ปรารถนาได้ต่อเมื่อใจหยุด ใจนิ่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แล้วจะเห็นความบริสุทธิ์เกิดขึ้นตรงนั้น ดวงใจของเราจะใสเกินใส ไม่มีความใสใดๆในโลกมาเทียบได้ และก็สว่างที่สุด ไม่มีความสว่างใดๆในโลกจะเทียบได้ แม้ความสว่างของดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ความใสสว่างภายในเป็นความสว่างที่มาพร้อมกับความสุข และเป็นแสงสว่างแห่งความบริสุทธิ์ในใจเรา ตอนนั้นจิตของเราจะมีคุณภาพ เป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ถูกใครบังคับบัญชา แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริง ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเป็นสิ่งคงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ณ ตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของใจจะบังเกิดขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางไปสู่พระนิพพาน ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมที่อยู่ภายในตัวเรา เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มต้นทางแห่งความบริสุทธิ์ตรงนี้ แล้วก็ทำใจให้หยุดให้นิ่งเรื่อยไปพอถูกส่วนเข้าก็จะพบเส้นทางสายกลางภายใน จะเห็นทางแห่งความบริสุทธิ์ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรคและเป็นทางไปของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่เรียกว่าอริยมรรคอันเป็นทางสายกลางภายในที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาอยู่ภายในกลางตัว ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นแห่งความบริสุทธิ์ 1 เมษายน พศ 2544 15. ทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่ 7 หากต้องการพ้นทุกข์จริง ๆ จะต้องปฏิบัติมรรคมีองค์ 8 ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเรื่อยไปตามลำดับ 7 ประการแรกไม่อาจดับทุกข์ได้ แต่จะเป็นพลังผลักดันให้มาถึงข้อที่ 8 คือสัมมาสมาธิ จะพ้นทุกข์ได้ต้องสัมมาสมาธิ หรือพูดภาษาชาวบ้านคือ ต้องทำสมาธินั่นเอง ใจต้องกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ข้องกับสิ่งใด เมื่อใดใจและกายเป็นหนึ่งเดียวกันในตำแหน่งที่ถูกต้อง ก็จะขับเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตไปได้ เหมือนสาถีฝีมือดี นั่งอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของพวงมาลัย ก็สามารถขับเคลื่อนรถไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ใจที่มาตั้งมั่นในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบในคืนวันเพ็ญเดือน 6 นั้น ก็เป็นประดุจสาถีผู้ฉลาดที่นั่งอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหลังตำแหน่งของพวงมาลัย ที่จะขับเคลื่อนใจไปสู่จุดหมายปลายทางได้ ตำแหน่งที่ถูกต้องในตัวนั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ นี่คือคำตอบว่าทำไมต้องศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพราะฐานอื่นๆนั้นขับเคลื่อนไปไม่ถึง เหมือนเรานั่งไม่ถูกตำแหน่งของสารถีที่จะขับเคลื่อนใจไปสู่จุดหมายปลายทางได้ เมื่อในยานพาหนะมีตำแหน่งอยู่เพียงตำแหน่งเดียวที่พวงมาลัยตั้งอยู่ ตำแหน่งที่ถูกต้องก็มีเพียงที่เดียว คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นี่แหละ คือคำตอบว่าทำไมต้องฐานที่ 7 และก็เป็นเช่นนี้กันทุกๆพระองค์ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว ต่างก็ขับเคลื่อนสรีระยนต์ในตำแหน่งที่ถูกต้องตรงนี้ แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เห็นไปตามลำดับจนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว
6 เมษายน พ.ศ. 2551
16 รู้ไหมว่ามีบุญมาก ใครมาเกิดชาตินี้แล้วได้รู้จักฐานที่ 7 คนนั้นถือว่ามีบุญมาก เพราะฐานที่ 7 เป็นทางที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ต่างสละทรัพย์สมบัติ ความสะดวกสบายต่างๆทางโลก แม้สมบัติจักรพรรดิที่จะบังเกิดขึ้นภายใน 7 วัน ก็มิได้ทรงอาลัยอาวรณ์หรือติดใจในสมบัติจักรพรรดิเลย มีแต่ความเพียร อุตสาหะ สร้างสมบ่มบารมีกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อต้องการรู้จักฐานที่ 7 ซึ่งเป็นต้นทางที่จะนำไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาแล้ว ได้ยิน ได้ฟัง และได้ปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงฐานที่ 7 นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากเป็นเพราะบุญในตัวที่เราได้สั่งสมมามากนั่นเอง 23 สิงหาคม พ.ศ. 2541 17 เหมือนปลาที่หลุดจากข้อง ไอ้ต้นนิพพานนั้นไม่มีโยดยานพาหนะอันใดจะไปถึง แม้ผู้ทรงอภิญญา5สมาบัติ8เหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไปไม่ได้ จะไปได้จะต้องขับเคลื่อนด้วยรัตนะภายใน ซึ่งอยู่ในกลางกายของทุกๆคน เข้าถึงจุดนั้นได้ เราก็หลุดพ้นจากผังที่เขาบังคับบัญชาเอาไว้ได้ เอากามาสวะ กิเลสคือกามภพเป็นที่รองรับ ความไม่รู้ ความเห็นผิดมาผูกพันติดเอาไว้ให้อยู่ในภพ หลุดไปได้เป็นกายธรรมอรหัตผล หลุดพ้นไปเลย เหมือนปลาที่หลุดจากข้องที่ใส่ปลา แล้วพ้นไปสู่แม่น้ำอย่างเด็ดขาด เป็นอิสระ ผู้ที่พ้นแล้วก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นอิสระจากความครอบงำของกิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต ก็จะอยู่เป็นสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง พึ่งตัวเองได้ เหมือนดวงตะวันที่มีแสงสว่างอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีสุขเป็นนิรันดร์ เป็นเอกันตบรมสุข สุขอย่างยิ่งอย่างเดียว ไม่มีทุกข์เจือปนเลย 6 เมษายน พ.ศ. 2551